สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับจอนะครับรับภาพนะครับแบบ floor screen หรือว่าจอตั้งพื้นเองนะครับ จอตัวนี้เป็นจอ จอตั้งพื้นนะครับ แบบ หกสิบ นิ้วนะครับ หกสิบ นิ้วแนวทะแยงนะครับผมก็คือตัวที่ วางอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผม ตัวกล่องของจอนะครับเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวผมเราพาไปชมกันใกล้ๆนะครับ พร้อมไปดูเนื้อจอเลยนะครับผม ก็เนื้อจอนะครับ ตรงเนื้อสีขาวนะครับ มีเกณฑ์แบบ แมทไว้นะครับ เกณฑ์หนึ่งนะครับ ก็คือฉายเข้าฉายเข้าเท่าไหร่ก็สะท้อนออกเท่านั้นนะครับ เนื้อจอเป็นสีขาวทำจากไฟเบอร์กลาสนะครับผม ตัวของ แนวทะแยงก็คือ หกสิบ นิ้วอย่างที่กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับ วัดเนื้อจอนะครับ สีขาวนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ อยู่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับ จากบนลงล่างก็คือเขาเรียกว่าสูงนะครับ เราจะเรียกกันว่าสูงนะครับ เวลาเราคุยสเปคนะครับ ก็คือความสูงนะครับ เก้าสิบ เซนนะครับ ส่วนขอบดำนะครับ ขอบดำอยู่สามเซนนะครับ ขอบดำข้างๆนะครับ ขอบดำข้างๆตัวนี้นะครับ อยู่สามเซนนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็สามเซนเหมือนกันนะครับ ขอบดำ จะมีในส่วนของขอบดำจากล่างนะครับ ตัวล่างนะครับ ขึ้นมาบนถึงจอตรงขาวนี่นะครับ จะอยู่ที่เก้าสิบสามเซนติเมตรนะครับผม ก็เกือบหนึ่งเมตรนะครับผม ก็จะมีตัวตัวขาด้านล่างนะครับ จะมีสองด้านนะครับ สามารถ หมุนนะครับ กลางเข้ากลางออกเพื่อไม่ให้จอมัน เอ็นไปด้านหลังหรือโน้มมาด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถหมุนกลับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการนะครับ เก็บจอแล้วก็กางจอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เราดูภาพรวมก่อนนะครับผม ส่วนกระบอกจอที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ จากซ้ายนะครับ ด้านนี้ครับ ไปขวานะครับ อยู่ที่นะครับ หนึ่งเมตรสามสิบเจ็ดเซนนะครับ หรือว่าเมตรสามสิบเจ็ดเซนติเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเราวัดในมุมสูงนะครับ ก็คือจากพื้นนะครับ ไปถึงด้านบนของจอนะครับ พื้นถึงด้านบนขอบจอด้านบนสุดเลยนะครับ อยู่เมตรเก้าสิบสี่เซนนะครับผม คือวัด จากด้านล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นด้านบนนี้นะครับ ด้านบนสุดนะครับ อยู่เมตรเก้าสิบสี่เซนนะครับ อันนี้ก็คือขนาดนะครับ แล้วก็สัดส่วนมันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังของจอนะครับ ว่าเป็นโครงสร้างแบบไหนนะครับ ตัวด้านหลังของจอนะครับ ก็จะเป็นลักษณะตัว X นะครับ X อยู่สองชั้นนะครับ เพื่อค้ำให้จอ กลางออกนะครับผม แบบนี้นะครับผม แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีในส่วนของตัวโชคนะครับ เพื่อค้ำยันนะครับ แล้วก็ให้การขึ้นลงนะครับ smooth นะครับ เวลาเราเก็บจอหรือว่ากางจอนะครับ กางจอมันก็จะค้ำยันไว้ไม่ให้จอ ลงนะครับ แล้วก็เวลาเก็บเราก็จะเก็บได้แบบ ไม่ลงแบบพรึบทีเดียวนะครับ ลักษณะการออกแบบของเขาออกแบบมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของร่องด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับผม เป็นพอเราพับจอเก็บเข้ามานะครับ มันก็จะ รวมกันอยู่ในนี้นะครับผม ในส่วนการปรับตำแหน่งจอนะครับ เราสามารถปรับได้ทุกตำแหน่งนะครับ เพราะว่าตัว X stand ข้างหลังนะครับ กับตัวโชคนะครับทำหน้าที่ค้ำยันอยู่นะครับ ก็คือเราจะดึงขึ้นสุดก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ดึงขึ้นสุดก็ได้นะครับผม อันนี้คือคือผม ไม่ได้ดึงขึ้นสุดนะครับ ก็จะดันลงมา ให้เหลือ backdrop อยู่ประมาณตัวข้างล่างนะครับ backdrop ข้างล่าง ตรงนี้อยู่ประมาณสามสิบเซนนะครับ อันนี้ก็คือเรา ตั้งได้ทุกระดับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คานยึดด้านบนกับตัว X นะครับ เป็นเหล็กนะครับ เนื้องานตรงนี้ แล้วก็จะเป็นตัวจับ ดึงขึ้นดึงลงนะครับ อันนี้ก็คือผมม้วนลงสุดแล้วนะครับผม พอม้วนลงสุดก็สามารถที่จะปิดฝาเก็บ แล้วก็เคลื่อนย้ายได้เลยนะครับผม หลังจากเราม้วนเก็บแล้วนะครับ เราปิดฝามันจะมีตัวล็อกให้สองด้านนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็ล็อกตรงนี้นะครับ ก็มีมือจับดึงนะครับ หรือว่าถือเพื่อเคลื่อนย้ายนะครับผม ในส่วนของหน้าตัดของกระบอกเก็บจอนะครับ วัดตรงนี้นะครับ อยู่ที่สิบเซนนะครับ ตรงนี้สิบสองเซนนะครับผม ก็สิบสองเซนวัดด้านนี้นะครับ ส่วนขึ้นนะครับ เป็นสิบเซนนะครับ ในส่วนของหน้าตัดกระบอกจอนะครับ ส่วนความยาวเนี่ยผมบอกแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับ อยู่ แปดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ที่ เมื่อสักครู่นะครับ เราวัด จากเครื่องวัดของเราเลยนะครับ แปดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ คุณผู้หญิงก็สามารถยกได้ คุณผู้ชายก็สบายๆครับผม เนื้อจอเรานะครับ เนื้อจอที่ทำจากไฟเบอร์กลาสนะครับ ด้านหน้าเป็นสีขาว ด้านหลังเป็นสีดำนะครับ ที่พาไปดูนะครับ สีดำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ป้องกันแสงนะครับ ทะลุออกมาด้านหลังนะครับ ทำให้โปรเจคเตอร์มันเสียคุณภาพนะครับ ก็ ออกแบบมาสำหรับรับภาพโปรเจคเตอร์โดยเฉพาะครับผม อันนี้เราเปิด test กับ ภาพโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นการ test test สีนะครับ ก็การใช้จอรับภาพโปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะทำให้ภาพแสงและสีนะครับผม มันออกมาได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ดีกว่าเราไปใช้ ผนังหรือว่า ไวนิลนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาออกแบบมา สำหรับรับภาพโปรเจคเตอร์โดยเฉพาะแล้วนะครับผม อันนี้เราก็ฉายอยู่กับ จอนะครับ ฟลอร์ หกสิบ นิ้วกับ อี บี เอ็กซ์ สี่หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เรากำลัง test นะครับ ภาพนะครับ ตัว อี บี เอ็กซ์ สี่หนึ่ง นะครับ กับจอนะครับ Floor Screen หรือว่าจอตั้งพื้นนะครับ หกสิบ นิ้วแนวทะแยงนะครับผม ในส่วนของ ขนาดและไซส์จอ ไซส์กระบอกจอ น้ำหนักอะไรเราบอกไปต้นคลิปเรียบร้อยนะครับผม ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ